สวัสดีครับที่ช่องช่างเถอะ by พี่ปี้นะครับ วันนี้ครับพี่จะมาแนะนำรายการใหม่ล่าสุดของพี่ปี้ครับ ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงเรื่องบ้านนะครับ นอกจากมันจะเป็นการลงทุนที่ใหญ่ที่สุดใช่ไหมครับ เป็นสมบัติที่ใหญ่ที่สุดที่เราเนี่ยอยากจะได้อยากจะมีแล้วครับ สิ่งที่มาพร้อมกันเลยนะครับ ก็คือปัญหาและความวุ่นวายครับ ตั้งแต่การเลือกซื้อนะครับ ปัญหาต่างๆที่เกิดตามมานะครับ ในช่วงของการก่อสร้างนะครับ ในช่วงของการต่อเติม หรือว่าในช่วงของการออกแบบต่างๆ และในรายการนี้นะครับพี่จะเชิญผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้ความสามารถนะครับ ที่มีประสบการณ์แบ่งปันข้อมูลให้กับเพื่อนๆทุกคนครับ เป็นชื่อที่เรียกกันในวงการจริงแล้วชื่ออะไรครับ ให้ผมเรียกว่าอะไร หรือว่าเรียกว่าลุงช่างเลย
ผมมาชื่อเกรียงไกรชื่อเล่นชื่อเอ๋ผมต้องคิดนะว่าผมจะเอาชื่ออะไร
ซึ่งคนแรกนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นตัวท็อปในวงการให้คำปรึกษาเรื่องการออกแบบซ่อมแซมตกแต่งบ้านเลยนะครับ
เกิดแผ่นดินไหวที่ประเทศไทยฝั่งตะวันตกเกือบทั้งหมดตั้งแต่เหนือจดภาคใต้ตอนบน ตึกสตงแห่งใหม่ที่กำลังสร้างอยู่ที่แถวแถวจตุจักรถล่มลงมาทั้งตึกเลย ครัวเก่าทรุด แล้วอยากจะเทพื้นปรับระดับได้ไหม มีแนวโน้มว่าทรุดละเอียงด้วยใช่ไหม เกิดเหตุแล้วนะครับ ถนนยกระดับพระรามสอง ตรงส่วนนี้นะครับ คือส่วนงานที่เป็น double deck เข้าใจว่า ตอนถล่มเนี่ยเขากำลังจะเทปูนก้อนหัวเสาตรงนี้ครับ พอลุงอ่ะลุงเนี่ยมันเป็น general ดิสาวๆก็เรียกได้ดูไม่น่าเกลียดแต่จริงๆอันนี้อันนี้คิดคิดเยอะนะคิดเยอะบอกเฮ้ยถ้าเป็นพี่ช่างแล้วเกิดมี
อ่า
เอฟ ซี สาวๆจะถามปัญหาแล้วพี่พี่คะพี่คะเนี่ยมันเดี๋ยวมันมีปัญหาทางบ้าน แล้วผมตั้ง concept ว่าผมจะทำตัวเป็นลุงข้างๆบ้านเราอยู่หมู่บ้านเดียวกันแล้วเผอิญผมรู้เรื่องนี้
โอเคเป็นลุงข้างบ้านอ่า
อ่าแล้วผมรู้เรื่องนี้แล้วคุณมีปัญหาเรื่องนี้ เดินมาคุยกัน ก็เดินมาคุยกับลุงข้างบ้านนั้นก็เลยเอาเป็นลุงช่าง
อ่า
การก่อสร้างหรือการทำบ้านมีความสุขกับมันมีความสุขกับความทุกข์
อืม
<laughs> คือช่วงสร้างบ้านเนี่ยมันมันเป็นช่วงที่ทุกคนต้องรับรู้นะยังไงคุณต้องเจอ นอกจากเจอปัญหาของตัววัสดุตัวบ้านร้าวบ้านอะไรแล้ว คุณยังต้องเจอปัญหากับคน
หรือถัดมาครับถ้าเราจะพูดถึงวงการการรับจ้างสร้างบ้านก่อสร้างบ้านครับก็ต้องเป็นคนนี้เลยครับเป็นนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังนะครับที่ในบทบาทหนึ่งเนี่ยเป็นนักร้องนะครับให้ความสนุกสนาน entertain เราครับแต่ในมุมนะครับก็หลงไหลนะครับกับการก่อสร้างนะครับแล้วผันตัวเข้ามาทำอาชีพรับจ้างสร้างบ้าน
และตอนนี้เป็นจ้าอะไรดี
จ๊ะนงผณีนะคะ ไม่ใช่จ๊ะผงมณีจ๊ะดวงมณีพี่ใช่ปะทุกวันเนี้ยคนเรียกหนูจ๊ะผงมณี <laughs> เหรอ
ผมเองครับเป็นหนึ่งคน
วันนี้จะจะพาทุกคนนะคะมาดูบ้านโมเดิร์นนะคะ ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบหก ตารางเมตรนะคะ วันนี้เลิกงามยามดีพาทุกคนมาดูพูลวิลล่าของจ๊ะเองค่ะ วันนี้จ๊ะเดินทางมาจังหวัดราชบุรีนะคะ มาดูหน้างานบ้านคุณเอมค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ มาดูความเรียบร้อยกันสักนิด
เพราะฉะนั้นพอเป็นจ๊ะสร้างบ้านตอนนี้ก็คือประกาศตัวเลย
ประกาศตัวอ่ะได้กำไรหลักแสนนะคะสองแสนสามแสนขาดทุนเป็นล้านก็มีความฝันของเราอะเรามีบ้านหลังเล็กๆอะเรายังอยากมีบ้านเลย คือบ้านมันคือทั้งหมดของชีวิตอะเราไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นเจ้าของผู้รับเหมา แต่เรารู้สึกว่าเราคือผู้บริโภค แล้วเวลาไปงานคอนเสิร์ตเราจะต้องไปนอนโรงแรมใช่ไหมคะเวลาไปเจอโรงแรมแบบที่สวยๆอะเนี่ยในโทรศัพท์หนูไม่มีรูปอะไรเลย รูปผนังรูปกระเบื้องรูปพี่แล้วเวลาเดินอะหนูชอบแบบเนี้ย อย่างเงี้ย
อันนี้นี่เป็นสถาปนิกเต็มตัวแล้ว
อย่างแรกเลยนะคะ คุยกันในครอบครัวก่อน คุยคุยในบ้านให้จบก่อนว่าจริงๆแล้วเราชอบแบบไหนแค่เรื่องสีบ้านอย่างเดียวเนี่ยเลิกกันได้เลยนะคะ จริง ๆ
จากนี้แล้วก็ยังมีเรื่องของอสังหาในอีกมุมหนึ่งนะครับ นอกเหนือจากการเป็นบ้านเป็นที่อยู่อาศัยครับ อสังหาเองเนี่ยก็เป็นเสมือนการลงทุนชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับ เรามาฟังไอเดียจาก influ ตัวท็อปท่านนี้นะครับ ที่ต้องบอกว่าเป็นมือหนึ่งนะครับในเรื่องการลงทุนอสังหาครับคุณคิมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีพี่คร
คิมสวัสดีคัรับ
บที่จริงผมเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับเป็นวิศวกรคอมพิวเตอร์ <laughs> นะฮะ
เกิดมาผมไม่คิดนะครับว่าจะมีคนเอาเงิน หกพัน ล้านเนี่ยมาสร้างตึกบนที่ดินคนอื่น เพราะว่าทำดีแค่ไหนนะครับก็ต้องเอาตึกตึกนี้เนี่ยให้เจ้าของที่อยู่ดี เป็นไงเล่าให้ฟังครับ
เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยเทรนด์อสังหาใกล้โรงเรียนนานาชาติกำลังมาแรงนะครับ มี demand ของชาวต่างชาติที่มาเช่าเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ อย่างเช่นกรุงเทพภูเก็ตแล้วก็เชียงใหม่นะครับ
ผมว่าเรามองว่าคนคนหนึ่งที่ทำงานสร้างตัวเนาะแล้วก็ถ้าจะเอาเงินเนี่ยเก็บตังค์เพื่อจะซื้อบ้านหลังหนึ่งเนี่ยผมว่าโอกาสที่ซื้อบ้านนี่ยากมากเลยนะครับเหมือนเก็บเงินซื้อบ้านอะที่บอกเฮ้ยเราเก็บเงินซื้อบ้านดิอย่าไปกู้เลยมันน่าจะเป็นไปได้ยากมากๆเลยอะหรือถ้าต่อให้ทำได้ครับเราต้องลดมาตรฐานชีวิตตัวเองไปเยอะมากเลย
อืม อืมอืม เดี๋ยวนี้เด็กสมัยนี้เหมือนรู้สึกไม่ค่อยอยากจะซื้อบ้าน ในมุมของคิมเองวันนี้ซื้อบ้านกับเช่าบ้านแนะนำอะไรหรือว่ามีวิธีการเลือกยังไง
แต่ถ้าวันนี้เนี่ยเราอยู่ในพื้นที่ที่ต่างจังหวัดผมซื้อบ้านเนี่ยก็มีโอกาสที่จะติดมือหรือว่ามีโอกาสที่จะติดภาระไปไหนต่อยากเหมือนกันผมได้ฟังท่านพี่คนหนึ่งเขาเล่าให้ฟังว่าบ้านไว้อยู่คอนโดไว้ลงทุนคอนโดเนี่ยนะเวลาที่เขาซื้อเนี่ยยังไงเนี่ยเวลาเราไม่อยู่เนี่ยมันปล่อยเช่าได้ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยผมไม่เคยเห็นใครผ่อนบ้านสามสิบปีหมดสักคนเลยพี่ปี้
อืม
นะครับไม่ผ่อนหมดก่อนก็โดนยึดไปเลย <laughs> มันเป็นอย่างนี้จริงๆ
มีหนึ่งช่องครับที่ต้องบอกว่าเป็นตัวพ่อตัวปู่ในวงการการต่อเติมเลยนะครับ
ชื่อโบ๊ทนะครับหรือที่รู้จักกันว่าโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่าง ซึ่งคำพูดนี้พูดมาน่าจะประมาณ สี่ห้า ปีได้ละ
วันนี้กว่าจะได้คิวมานะครับต้องบอกว่าพี่โบ๊ทนี้ตารางแน่นมาก เพราะว่านี่คือคนที่ทำรับเหมาต่อเติมบ้านไม่ได้จบตรงสาย
คืองานต่อเติมอาจจะมองว่าเป็นงานที่ไม่ยาก แต่มันเป็นงานที่ต้องดูแลเอาใจใส่คุณลูกค้าเป็นอย่างดี อย่าให้คุณลูกค้าเนี่ยกังวลใจ ถ้าเขากังวลใจเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะเข้า Google เลยคำถามหรือคำตอบเนี่ยมันจะมาแบบเยอะแยะมากมาย
อ่า
คุณค่าที่แท้จริงที่ผมกำลังจะพูดถึงเนี่ยผมมองเป็นเรื่องของความซื่อสัตย์เป็นเรื่องของการไว้เนื้อเชื่อใจเป็นเรื่องของ trust ที่คุณลูกค้าเนี่ยเขาทำบ้านไปเนี่ยเขาไม่ได้อยู่จะอยู่แค่ปีสองปีเขาน่าจะใช้บ้านที่เราต่อเติมไปอีกสักห้าปีสิบปีหรือยี่สิบปีเราต้องเรียนรู้วัสดุเรียนรู้ว่าอันนี้เรียกว่าอะไรทำงานยังไง
แปลว่าวิกฤตเป็นโอกาส มีสถาปนิกหนึ่งท่านครับที่ให้ความรู้อยู่บนโลกโซเชียลนะครับก็จะเป็นการตกแต่งนะครับแล้วก็มีมุกตลกตลกด้วยเสียงนุ่มๆนะครับเรามีคุณแชมป์อยู่กับเราครับสวัสดีครับพี่แชมป์สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่ปี
ในห้องคอนโดขนาดประมาณ สามสิบ ตารางเมตรเนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่แล้วก็เล็กเกินไปนะครับ แต่หลายคนก็จัดพื้นที่ภายในได้ไม่เหมาะสมเท่าไหร่ทำให้ห้องใช้งานได้ไม่สะดวกด้วย วันนี้ผมมี ห้า สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงมาฝากกันครับ
คือเราเรามีความถนัดแรกนะคือการเป็นสถาปนิกความถนัดที่สองคือการทำคอนเทนต์และการเขียนและถ้าเราเอาสองอย่างนี้มารวมกัน
อ่า
มันจะเป็นอะไรได้อีกบ้าง พอเป็นสื่อพี่มันจะอยู่ตรงกลาง ระหว่างเจ้าของบ้านกับดีไซเนอร์นะสิ่งที่เจ้าของบ้านมักจะสงสัยและถามมากที่สุดน่าจะเป็นเรื่อง scope ของดีไซเนอร์สถาปนิกจะทำอะไรบ้าง ขอบเขตอะไรบ้าง
ตอนนั้นต้องเรียกว่าคอลัมนิสต์
ถ้าไม่โอเค เราก็กลับมาที่สถาปนิกได้ ทีนี้ลองอยู่นานไปหน่อยประมาณ ห้า ปี <laughs> คือมันมันเพลินนะครับ ปัญหาที่พบบ่อยที่สุดคือปลั๊กไฟเออสวิตช์ไฟ หรือว่าเดินสายไฟมาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้คิดเรื่อง interior เพิ่งมาคิดทีหลัง เพิ่งมาจ้าง interior ทีหลังตอนที่งานสถาปัตย์เสร็จแล้ว
อ่ะโอเค
มันก็จะไม่มีปัญหาถ้างาน interior ที่ดีไซน์มา มันมันตรงกับตำแหน่งต่างๆ ที่เขาเตรียมมาแล้ว ที่แบบ <laughs> อาจจะพูดศัพท์ที่มันดูเข้าใจยาก ในครั้งแรกที่เจอกันกับเจ้าของบ้านแล้วแบบไปไปพูดคำเหล่านี้ใส่ครับ เจ้าของบ้านก็จะ blank เลยว่าอุ๊ยพูดอะไรมา เราไม่จ้างคนนี้ดีกว่า อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ตัดสินได้ตอนนั้น ผมว่าดีไซเนอร์ทุกคนชอบเจ้าของบ้านที่ถามเยอะ
และทั้งหมดนี้นะครับคือบุคคลสำคัญครับที่วิตั้งใจจะพามาแชร์ความรู้ที่สำคัญเกี่ยวกับเรื่องบ้านครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างบ้านนะครับการตกแต่งบ้านการต่อเติมบ้านนะครับไปจนถึงในมุมของการลงทุนใครก็ตามครับที่กำลังมีแผนกำลังจะสร้างบ้านนะครับมีบ้านอยู่แล้วนะครับหรือว่ามีแผนที่จะต่อเติมซ่อมแซมหรือว่ามีความรักนะครับในเรื่องของบ้านไม่ว่าจะเป็นในมุมของการลงทุนหรือว่าการอยู่อาศัยอย่าลืมกดติดตามช่องช่างเถอะ by วีนะครับจะได้ไม่พลาดครับมาเจอกันในรายการดีๆแบบนี้ครับกับรายการคุยกับพี่ปี้ครับ